สวัสดีครับ นี่คือไม่ใช่ <laughs> ผิดผิด สวัสดีครับผมนี่ผมคือ Knot Vetder นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Devil May Cry โฟร์ นะครับผม กับผม Notaker พูดไปแล้วพูดอีกทำไม ถุยไม่ใช่ เอ้ย จะถุยทำไมเนี่ย เออ มาเราก็จะมารับบทเป็น Nero อีกแหละ cutscene ดูไป
And that's the situation so far.
กูไม่แปล <laughs> กูแปลไม่ได้ นะครับ เกรโด
You knew it all along! How dare you raise your voice in the presence of His Holiness?
นายรู้ รู้อืม เอ้ยพูดเร็วไม่ให้กูแปลเลย
Arrogant kid possesses
ติดอ่าง ติดอ่าง
Absurd! Absurd!
พลังของปีศาจติดอ่าง ติดอ่าง
Fool! Is he not your subordinate? He resurrected Yamato!
มันซ่อมดาบยามาโตะได้ด้วย
It's your responsibility! It, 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 it.
Crater.
Yes, Your Holiness.
Can you apprehend this boy?
จัดการใน
If that is your wish. Though
กูว่าข้ามเหอะข้ามเหอะเออ
done.
เข้าทูฉากอื่นแล้วกัน จะไม่ได้เล่นมานานแรมปีนะ ยังไม่ถึงปีด้วยครับ กูลืมปุ่มแล้วนะ รู้สึกว่าลืมนะ รู้สึกว่าลืมนะ ลืมปุ่ม ผมรู้สึกว่าลืมปุ่มนะครับ บูอบ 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 ไม่ซื้อให้ เราก็ไม่เอาเออไม่ง้อ นี่ก็ได้ Mission Start รู้กันเลย มาไอ้นี่เนี่ยฝึกก่อนฝึก จืด นั่นนั่นนั่นเอ้ย เอ้ย อืม นี่ นี่ นี่อ่ะ นี่อ่ะ นี่ นี่อ่ะ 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 ไม่แหลกๆไงไม่รู้ ไม่ทำอะไรวะเนี่ย รู้สึก รู้สึก เหมือนมีพลังงาน ไม่แคร์เรื่องแสง อ๋อ เดี๋ยวค่อยมา นอกรอบ <laughs> นี่มาแคสเนื้อเรื่องก่อน แคสเกม ปิ้ว ยิงได้ <laughs> ไป ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย นี่ เออ เออ เดี๋ยวแหลกเดี๋ยวไม่แหลกมึงเอาไงกับกูวะ แป๊บหนึ่งสักครู่สักครู่ เอ้ย นี่นี่ นี่ฉีกเป็นชิ้นชิ้น ทางนี้ปะ ฮึพวกพวกพวกนี้อีกอะ เอาตัวข้างหลังนี่มันมาทำไมเนี่ยเพิ่งโดนฉีกชิ้นชิ้นเอาเฮ้ย What the fuck are here? What is it? เฮ้ย What is this? ปฏิสนธิถุยไม่ใช่ปฏิสนธิ เกลียดมาก เกลียดมาก เอ้ย นี่ไง เอ้ยนี่ไง โอ้ยนอนอยู่มึงตีกูได้ไงวะ นี่นี่เอ้ย นั่นนั่นนั่นเห็นปะ <laughs> มันนอนอยู่มันตีผมได้ไงวะเออ นี่ไงหายไปซะ อืมอืมอืม เนโรฟันไม่ได้เหมือนเดิมแหละ มีแต่ป่าดันเต้เท่านั้นที่ฟันได้ไอ้สีแดงหรือเปล่าหรือเปล่า ก็คงอย่างนั้น นี่ไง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  นี่ไง อ๋อรู้รู้ไม่ต้องบอกน้อง วิ่งไปจ็อกกิ้ง เฮ้ย ต้องรีบเล่นนะต้องรีบดำเนินเนื้อเรื่องอย่ายืดยาดไม่งั้นมันจะยาว มันจะนานนะเสียเวลา ลง YouTube อีกโอ้ เอช ดี อีกโอ้โห เอ้ย น่า no no ตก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 มึงกระตกมึงกระตก นี่ get lost do that do that อืม get lost เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเฮ้ยขอบคุณ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบตก เฮ้ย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 มันทำไมไม่บอกวะ คือแม่งจะหายก็หายพากูตกลงมาเสียเวลาเสียเวลามันเสียเวลามันไม่ใช่พื้นที่ที่เสียเวลา station เลย พุ่งพุ่งเฮ้ยไอ้ จืด ไม่โดนไม่โดนมานี่ พุ่งพุ่งเจาะยิงเจาะยิงยิงระยะเผาขนนะเผาขนแม่ง นี่ไง Devil May Cry เป็นเกมที่สุดยอดมาก พอกระโดดยิงนะจะเป็นอย่างงี้จะบินได้ <laughs> มันดูเฟี้ยวตรงนี้แหละ จุดเด่นของเกม อืม อืม มาป่วนเลย กูเลยเบื่อนี่ มันนี่เจ๋งเจ๋งก็มา เจ๋งก็เข้ามา อืม เออ Slipknot Slipknot ดูเดือด เออ แป๊บแป๊บนึง อืม จะไม่หันหลังให้นั่นเด็ดขาดครับ ต้องมองทางตลอด เฮ้ย ไปเร็วๆ อันนี้กูไม่พลาด เอ้ย อื้อหือติด เฮ้ย ไม่มีท่ากระโดดสองชั้น เกิดอะไรขึ้น ไม่มีท่ากระโดดสองชั้นไปไม่ได้เลย จะนิ่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อื้อหือนิ่งอยู่อย่างนี้ ผมวนกลับมาที่เดิมทำไม เอ้ย ทำไม เออ หรือว่าวนกลับมาที่เดิม Lapis River แม่น้ำลาปิส นั่นไร คันหูแป๊บ โอ้ย เดินเดินกลับไปวิ่งจ็อกกิ้งวิ่งจ็อกจ็อกกิ้งเลย <laughs> จ็อกกิ้งเลย อยู่ไหนล่ะ จ็อกกิ้ง พ่นไข่มาทำไมวะ ฉีกกินชิ้น อย่ารวมร่างนะเว้ยอย่ารวมร่างดึงมาก่อนเลยโอ้ย มึงเล่นข้างหลังเหรอเออตุ๋ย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 นี่ นี่ ตุ๋ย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  เอ้ย ต้องไม่ให้มันรวมร่างเด็ดขาด ไอ้ ปืด ปืด หนึ่ง สอง ปึ๊บ จี้ อยู่ไหนอีกตัว เอ้ย ไม่โดน ไม่แม่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันนี่ ยืน ยืนเท่ ยืนทำทรงผมอีโมเหรอฮะ อีโม อีโม ไม่ล็อกเหรอ อยู่ไหนอีกตัว โอ้ย มันเยอะนี่แหละ ไม่หมดสักที โอ้ย อืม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  อืมอืม go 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 โดของค่อยโดทีหลังแล้วกัน ขี้เกียจออกนอกลู่นอกทาง แล้วค่อยมานอกรอบ มีเล่น มีนี่ให้เล่นก็สวยสิ จึ๊บ หล่อเลยหล่อ ไม่สวยหรอกหล่อ รวมร่างกันไปเถอะ กูมีนี่ เอ้ย นี่ รวมร่างกันไปเถอะ กูมีนี่ นี่ไง กูมีนี่ เออ สู้ได้ปะล่ะ นี่ นี่ นี่ไง โอ้ย เอา สู้ได้ไงวะ เอ้ย ไม่ไป จำ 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 บึดจำ บึดจำ บึด ไปทางนี้ปะ What the fuck is that? What the fuck is that? Snake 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 งู เออ หลบได้ตามแพลตฟอร์ม นั่นกูว่าเด้ พระเอกตลอด มีพระเอกตอนไหนมันจะเสียฟอร์มสะดุดล้มไม่มี เฮ้ย วิ่งเร็ววะ <laughs> เดี๋ยวถึงเลย เหมือนอะไร สเนก เออ ศาสตราจารย์สเนป ถุย ไม่ใช่ ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ สเนก นี่มันสเนกงู นี่เจอแล้ว นี่เล่นมุกอยู่นั่นแหละ มึงเล่นมุกอยู่นั่นแหละ อืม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  ไม่เงี้ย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 อืม เจ๋งแจ๋ว มานี่อืมอืม บินได้กูบินได้ อืมอืม เอ้ยโอ้ย อะไรวะ เบิร์ดแบบ เผาเผาไหม้ นี่เลย มานี่ดิ อยากโดนเหรอ เฮ้อ นี่ไง power power โดนพิฆาตในดาบเดียว <laughs> งี้ มึงมีอย่างนี้นะด่านต่อไปต้องเจอบอสครับร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ มีรูปปั้นมาขายของอย่างนี้นะ รูปปั้นขายของร้านเฮียไม่รู้แปลกยิ่งไหม พอซื้ออันหนึ่งใช่ป่ะที่มันซ้ำกันอ่ะเออ มันใจนี่ไป เลือดอ่ะ สมมติซื้อเลือดห้าร้อยเออพอซื้อปุ๊บแม่งเพิ่มเป็นพันหนึ่งก้นตีน ร้านอาหารไม่รู้ กลัวของตกราคาได้ไงวะ เฮ้ยหลบได้ครับเอากูนึกว่าหลบเกาะไปเลยเหรอ ทำอะไรต่อไปฮะมาแล้วอู้เงา ฟุบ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 เร็วมากเร็วมาก มองไม่ทันเลยมองไม่ทันเลยกล้องตามอยู่นะ มึงไปต่อยมันสะกิดมัน เฮ้ยมันไม่โดนหางแหลมๆจะสโลว์ไหมเมื่อกี้ <laughs> ไม่วิ่ง เป็นนารูโตะหรือไงฮะ เอาจากกาไปที่เท้าเหรอ ตึบ เสียฟอร์ม เย้เจ๊ ไอ้สุดพระเอกก็เสียฟอร์ม ลูกๆของฉัน แกตาย แปลมั่ว
Sorry, but having you around is
ขอโทษทีนะฉันไม่รู้อืมมันจะมาทำอะไรฉันไม่รู้ อะไรวะเนี่ยแปลว่าอะไร ไม่มีใครทำอะไรร่างกายกูฉันได้หรอก <laughs> ฮ่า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 มาเลย ไม่มีใครทำอะไรได้กูแปลมั่วกูแปลมั่วกูแปลมั่ว โอ้ยหืม นุ้ยกลายเป็นงู กลายเป็นสเน็ก เซลลัสเนปถุยไม่ใช่ โอ้ย กูเล่นไปแล้วเล่นอีกทำไมเนี่ย เออ โอ้ย อื้อหือ มุกใหม่เหรอฮะ ไม่รู้จัก ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ มุกนี้ไม่เคยเจอ โอ้ยเชี่ย เอ้ย มันคืออะไรวะ ลองจินตนาการมันไอ้นั่นของผู้หญิงดิ <laughs> สิบแปดบวก ไอ้เหี้ย นี่ฮะ ชแนลนี้ สิบแปดบวกครับ ถ้าสิบแปดบวกคุยไม่รู้เรื่องนะฮะ โอ้ย สิบแปด นี่ไง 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 เรียกสุสโนะออกมาครับ ฉุยไม่ใช่นารูโตะนะ เออ จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า จิ้มลง เออ จิ้มลง ฟัน ฟัน ฟันสะดวกแล้ว เฮ้ย เบิ่นแบบ เบิ่นแบบ หัวเราะหาพี่เหรอ ฮะ เออ หัวเราะหาพี่เหรอ โอ้ อื้อหือ แปลงซุปเปอร์ไซย่า ร่างทอง เอ้ย ร่างทอง ร่างทอง แป๊บหนึ่ง นึกการ์ตูนกัน <laughs> คุ้นๆ ร่างทอง อ๋อ นึกไม่ออก ร่างทอง ร่างทอง อู้ อ๋อ นารูโตะ นารูโตะหมดเก้าหาง ร่างทอง ถุย นี่มันผู้หญิง มีเก้าหางได้ไงวะ กูเห็นอยู่หางเดียว โอ้มันยิงปืนกลเลย ปุ้งปุ้ง กูมียิงกันวะ เอ้ย เอ้ย อืม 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 นี่อ่ะ นี่อ่ะ เออ ชนะเว้ย เลือดไม่ลดถึงครึ่งเลย อย่างโหดอ่ะ ยืนกอดอกหล่อเบย ไม่พ้นหรอก
Don't even think about it.
จะไปไหน นี่แกไม่ใช่มนุษย์หรือยังไงกัน ฮะ แปลมั่วนะครับ ใครอยากแปลที่ถูกต้องก็เข้า Google หรือว่าใครเก่งอังกฤษก็มาอ่านซับเอาแล้วกันนะฮะ
Didn't your mom ever tell you not to litter?
เอ้ย นายลืม เธอลืม ลูก ลูกเหี้ย นี่มันพลังวิเศษ บ้าเปล่า ยังไม่จบใช่ปะ ยังไม่จบเนี่ย ต้องเดินต่อ เก็บ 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 เงิน ไวอบ แข็งเลย แข็งเลย แข็ง แข็งนะ พูดถึงแข็งนึกถึงอะไรวะ เอาแล้วครับ ก็จบไปอีกหนึ่ง mission แล้วนะฮะ กับเกมนี้แมงคายโคครับ ผม Notaker ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะ ถ้าชอบก็ไลค์นะฮะ กด Subscribe กันได้นะครับผม ไม่ว่านะครับ นะฮะ ใครมาโพสต์ ใครจะมาคอมเมนต์ว่าผมกากอย่างงู้นกากอย่างนี้ อย่าดราม่าได้ป่าวะ เล่นเองดิ เออ ผมเล่นไม่เก่ง ผมยอมรับครับ พอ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 แค่นี้ละ สวัสดีครับ <laughs>